กวด สวัสดีค่ะ การทำขนมปังพิต้านะคะ จะมีส่วนผสมของลูกเกดนะลูกเกดสีดำค่ะนะคะลักษณะอย่างนี้เลยนะคะผิวสีดำนะคะ แล้วก็มีส่วนต่อไปก็คืออันนี้เป็นเนยนะคะ เดี๋ยวเราไปละลายก่อนทำเนาะ เราจะใช้ไข่แดงนะคะไข่หนึ่งลูก เราจะใช้เฉพาะสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการแยกเนาะอันนี้ก็คือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ต่อไปก็เป็นผงฟูนะคะ Backkäse สำหรับทำขนมปังนะคะส่วนไปก็อันนี้เกลือใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนแป้งก็ใช้สำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไปกันเลยค่ะ เราจะกะเอาปริมาณนะคะแม่ตุ๊กไม่บอกว่าใช้เท่าไหร่เพื่อนๆก็ค่อยทยอยเติมนะในส่วนผสมของที่เป็นน้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกท่านจำได้ไหมคะในกระมังนี้ก็จะมีนมนะคะนมจืดซึ่งเราอุ่นในอุณหภูมิของห้องซึ่งมันไม่เย็นแล้วนะคะเราอุ่นนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะทำการปลุกยีสต์ค่ะนะคะแม่ตุ๊กจะเอายีสต์ใส่ไปในนมนะคะ ส่วนนมที่เหลือที่เราไม่ได้ใส่ก็เก็บไว้แยกต่างหากเผื่อได้ใช้เติมทีหลังนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อน ชานะคะ เก็บเหมือนเดิมค่ะนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาล เดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะที่แม่ตุ๊กได้ใส่ยีสต์ลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่อะไรเข้าไปก็ได้ จากนั้นเราจะทำการคนค่ะนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะคะ จากนั้นเราจะไปเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันค่ะนะคะ เราจะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของแห้งลงบนเคาน์เตอร์เลยค่ะ ผสมกันเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอา นม กับยีสต์ที่เราละลายเนี่ย ไปค่อยๆผสมกับแป้งที่เราผสมนะคะ ไปกันเลยค่ะ ให้ทุกท่านกะปริมาณเอานะคะ เทลงเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นผสมเกลือเพื่อนๆใส่เลือกใส่ ตามความเหมาะสมนะคะแม่ตุ๊กจะใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แป้งสาลีเมืองไทยค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยเดี๋ยวเราจะเทเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นให้เทลูกเกดที่เราจะใส่นะคะเอาเข้าไปผสมเลยค่ะ คนผสมกันนะคะ หรือใครที่ชอบลูกเกดมากๆก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ผสมกันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเนยเข้าไมโครเวฟไปละลายแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะมาเริ่มทำนะคะตอนนี้เราได้ละลายเนยไว้รอแล้วค่ะนะเนยจืดเราใช้ครั้งนี้ก็คือเนยจืดนะคะนี่ค่ะเราจะมาแหวกตรงกลางออกคล้ายๆรูปรูตรงกลางนะคะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปเลยค่ะนะคะขั้นตอนต่อไปไปดูกันเลยเราจะใช้นี่ค่ะอันนี้ก็คือข้างในนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรผงฟูกับนมนะคะผสมกันแล้วแล้วก็น้ำตาลค่ะ เราจะค่อยๆตะล่อมนะคะ ตะล่อมเข้าหากันนะคะแต่ก่อนที่เราจะตะล่อมเราต้องเอาไข่ค่ะ เราจะใช้แต่ไข่แดงนะคะในการใส่ด้านในนะคะ ใช้แต่ไข่แดงนะคะตึ้ม ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไปตอนนี้ทำการ ขันไข่แดงผสมนมด้านในค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆตะล่อมเข้าหากันนะคะ ตะล่อมตะล่อมเข้าหากันค่อยๆตะล่อมนะคะ จากนั้นให้เติมทยอยเติม ผงฟูกับนมลงไปนะคะ เคาน์เตอร์เราทำความสะอาดแล้วนะคะ กะปริมาณเอานะคะ เพื่อนๆจะทำขนาดไหนนะคะ ส่วนผสมก็มีพอคร่าวๆอย่างนี้ค่ะ ก็รวมทั้งหมดน่าจะประมาณ1แก้วนะคะ แก้วน้ำดื่มอะค่ะ 250นะคะ นี่เราก็จะใช้มือทั้งสองข้างค่ะ ตะล่อมเข้าหากันเนาะ ถ้ามีที่ปาดนี่ก็ดีมากเลย เคาน์เตอร์ นะคะ ค่อยๆขยำเข้าหากันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราจะใส่ นมลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะแม่ตุ๊กมีนมอุ่น อุณหภูมิห้องอยู่แล้วนะคะ พอค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น่าจะพอแล้วค่ะ นมนะคะ ใช้เคาน์เตอร์ให้เป็นประโยชน์เลยค่ะ นวดจนกว่าเขาไม่ติดนิ้วมือนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ยังติดอยู่ค่ะ แล้วเนยจะใส่ตอนไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เริ่มที่จะเข้ากันนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เนยเลยค่ะ เป็นเนยสดนะคะ เนยจืดนะคะ ค่อยๆขย้ำนะคะ ให้เขาผสมอยู่ในแป้งค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะสรุป การใส่ ส่วนผสมให้คร่าวๆไว้ ด้านล่างวิดีโอนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ใส่ให้หมดเลยค่ะ เราจะพักเขาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ในการพักแป้ง แล้วเราก็จะ มากลับกัน อีกครึ่งชั่วโมง คือพักสองรอบค่ะ พักสองรอบครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะ ติดเคาน์เตอร์ ถ้าเขาติดเคาน์เตอร์เราก็ใส่แป้งเพิ่มไปนิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้าเขาติดเคาน์เตอร์นะ เราใส่แป้งเข้าไปนิดนึงนะคะ พอค่ะ จากการนวดคลึงนะคะ กลับค่ะ กะปริมาณเอาเนาะ การทำอาหารหรือการทำขนมเนี่ยอยู่ที่คนชอบ บางคนชอบหวานน้อย บางคนชอบหวานเยอะ บางคนชอบขนมปังที่แห้งนะคะ เรา ก็ใส่ น้ำหรือใส่นมน้อยๆค่ะ ใครที่อยากนุ่มๆอ่อนๆนี่ก็ใส่น้ำเยอะๆนะคะ หรือนมเยอะๆ แต่ว่าเวลาการ ขึ้นรูปก็จะยากเนาะ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ทำในกล่อง บล็อกของเขาได้เนาะอันนี้ พอที่จะได้อย่างนี้แล้วนะ เราไม่ต้องนวดนาน เราก็จะม้วนเข้าเป็นรูปทรงของเขา นะคะ ตะล่อมอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้ง ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมากลับกันพอกลับเสร็จเราก็จะพักอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ดูสีหน้า โอเค เราจะเอาไว้ในนี้นะคะเราไว้ในกระมังที่เราผสมยีสต์ลงไปเราจะมาดูว่าเขาจะขึ้น โตขนาดไหน นี่ค่ะ แม่ตุ๊กก็จะพักทิ้งไว้นะคะเราจะมาดูอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ นะคะ15 นาทีแล้วรูปเกือบเท่าเดิมเลยนะคะเอาค่ะเรามาขึ้นรูปกันไปกันเลยค่ะ อุณหภูมิที่